มาแล้วค่ะ โพสต์แรกของ อแมนด้า ออบดัม ทำฮือฮาแฟนคลับแห่คอมเมนต์กันรัวๆค่ะ สิ้นสุดลงไปเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับการประกวด มิสยูนิเวอร์ส สองพันยี่สิบ ที่จัดขึ้นณรัฐฟลอริดา สหรัฐอเมริกา โดยตัวแทนสาวไทยอย่าง อแมนดา ชาริสา ออบดัม มิสยูนิเวอร์ส ไทยแลนด์ ได้เข้าร่วมการประกวดในครั้งนี้ก็ทำได้ดีที่สุดค่ะ ในการเข้ารอบ สิบ คนสุดท้าย และสำหรับโพสต์ล่าสุดค่ะ หลังจบการแข่งขัน เธอก็ได้โพสต์ข้อความพร้อมแคปชั่นว่า ค่ำคืนที่น่าประทับใจเพิ่งจบลง ฉันเต็มไปด้วยความสุขและความสุขมากมาย ความรู้สึกที่ฉันได้เดินบนเวทีนั้นสุดจะพรรณนา และฉันก็ทำได้ดีที่สุดเหมือนที่บอกค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เชื่อมั่นในตัวฉันเสมอมา ฉันเต็มไปด้วยความรักและการสนับสนุนทั้งหมด และหวังว่าฉันจะทำให้พวกคุณภูมิใจที่ไม่สามารถเข้ารอบต่อไปได้ ฉันมาที่บ้านและพบกันเร็วๆนี้ที่ไทยแลนด์ค่ะ